สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะครับผมมาครับมาส่องพระองค์รักองค์หวงของผมสัก หนึ่งคลิปนะครับนี่ องค์นี้เลยครับผม แสงได้ไหม เพิ่มแสงหน่อย แสงเยอะไป นี่ฮะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยมบีนะครับ ของนี้เดิมทีเจ้าของเดิมเลี่ยมทองมาผมแกะทองขายไปแล้วเนาะนะครับ มีคนตามกัน เพียบนะครับตรงนี้เนาะนะครับดูเนื้อนะครับ เดิมทีพระไม่ใช่แบบนี้นะครับ คราบเยอะมากนะครับผมเลยแกะทองออก แล้วเหมือนเจ้าของเขาใช้มาเหงื่อเกาะเต็มหมดเลยนะฮะ ก็เลยต้องล้างนะครับล้างแล้วก็เป็นอย่างเช่นที่เห็นนะครับ นี่ฮะดูความเก่านะครับ FC โอ้โหเก่าแบบนี้ไม่แท้ได้ไงเนาะ เนื้อเป็นเสี้ยนหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างรักนะครับตรงนี้นะ นี่ ดูสนิมนะครับดูความเก่านะแห้งแบบ นะบรรยายไม่ถูกนะบรรยายด้วยภาพแล้วกันนะครับผม เป็นพิมพ์นิยมบีนะครับ พิมพ์นี้เป็นแม่พิมพ์ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแม่พิมพ์ของรุ่นช้างคู่นะช้างคู่จะสร้างปี26นะครับแต่องค์จะเล็กกว่านี้นะครับ ผมเข้าใจว่าบล็อกนี้น่าจะเป็นแม่พิมพ์ของรุ่นช้างคู่นะฮะ นะครับช้างคู่สร้างปี26ช้างคู่เขาจะอุดกิ่งอุดผงนะครับ จะเจาะแล้วอุดผงนะอันนี้ไม่มีเจาะและขนาดใหญ่กว่าช้างคู่จะหนักประมาณ16ไม่เกิน17กรัมนะฮะ อันนี้หนัก18กรัมกว่านะครับ 18.3 นะครับมาตรฐานเลยที่เซียนเล่นนะครับ ล่ำบึกนะครับดูสังกติเด้งออกมาเลยเนาะ แล้วดูเนื้อเป็นเสี้ยนเลยครับ FC เห็นไหมความเก่านี่หลอกกันไม่ได้ นะครับความเก่านี่แบบ นะ เห็นไหมฮะ โอ้โหดู ปึ๊กจริงๆนะองค์นี้นะครับ พระน่ารักมากนะ ดูนะครับความเก่า ลึกนะฮะพระได้ลึกนะ ดูจีวรคมกริบนะครับเนื้อนี่ตายหมดแล้วนะ เรียกว่าหมดยางนะครับ ความเก่านะเห็นไหม คือไม่มีความเงาแล้วเนาะนะครับแห้งนะเห็นไหมล่ำบึกดูสนิม ลึกจมูกนะ จมูกนี่โอ้โหดูดิ นะเปลือกตาเป็นหมวกแก๊ปนะครับหน้าผากโหนกนูนเป็นลูกซาลาเปานะตามตำรานะครับ นี่นะครับพระองค์นี้ถ้าอยู่มือใหญ่หรืออยู่ในมือ แบบ นะคนมีเงินก็ไปได้ไกลนะครับ นี่ฮะ ด้านข้างมีรอยเก็บนะฮะรอยเก็บพวกบางทีพระหล่อมาแล้วมันจะ มีตะเข็บจากหุ่นเทียนนะครับเขาก็จะแต่งเก็บเนาะนะครับ โอ้โหดูนะ FC บรรยายด้วยภาพนะครับพิมพ์นิยม B นะก็คือมีนิ้วมือนะเห็นไหม จะมีนิ้วมือนะครับเห็นไหม โอ้โหดูก้นนะครับ คือพระไม่ต้องเสริมเติมแต่งอะไรเลยนะแห้งนะดูตะไบล้มหมดแล้วนะครับ ตะไบหยาบนะครับตะไบหยาบมีนะ ในตำราในหนังสือของครูก็มีตะไบหยาบนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเทียบหนังสือให้ดูนะฮะบล็อกแม่พิมพ์นี้มีนะครับแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับหนังสือเก่ากึกเลยนะเล่มนี้นะครับเก่ามากนะฮะ นี่ฮะอันนี้ผม นี่ อันนี้ผม ได้มาจากน้องๆนะครับ แล้วก็เป็นเล่มที่ผมห่วงมากนะก็จะมีพ่อเงินเก่าๆในนี้นะเห็นไหมฮะ เนี่ยพวกนี้จะไม่มีในตำรา เยอะแยะนะครับนี่เป็นพระยุคเก่าเห็นไหม นี่ของนี้นะครับเห็นไหม ของนี้เลยนะครับนี่นะครับ เนี่ย หุ่นเทียนตัวเดียวกันนะครับเห็นไหมนี่บล็อกนี้เลยครับ นี่ฮะ นี่ครับ พิมพ์นี้เลยครับ คือพระถ้ามี อย่างเงี้ยก็จะมีหนึ่งช่อนะครับต้องมีหนึ่งช่อ นะครับเพราะพระหล่อช่อหลวงพ่อเงินนะฮะ แต่จะไม่เหมือนกัน 100% นะครับนะฮะ คือจะคล้ายกันนะครับถ้าเหมือน 100% คือถอดเลยนะครับ นะจะไม่เหมือน 100% นะเห็นไหมนะครับเห็นไหม มีความคล้ายกันนะคือช่อเดียวกันว่าง่ายนะแต่ไม่เหมือนกัน 100% นะเห็นไหม นะครับ เห็นไหม มีความคล้ายกันเพราะเป็นบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันนะครับตัวแม่ตัวเดียวกัน นะครับก็คือง่ายๆว่า1ช่อก็จะมี ตัวแม่นะครับ1องค์นะแล้วก็ ถอดหุ่นเทียนไปนะครับเป็น1ช่อนะช่ออาจจะมี9องค์หรือ19องค์หรือลงได้9นะสมัยก่อนนะครับ เห็นไหม นี่ พิมพ์นี้เลยครับเห็นไหม ไม่เหมือนนะครับแต่มีความคล้ายนะเห็นไหม ถ้าเหมือน 100% คือถอดมาเลยนะเรียบร้อยนะ นี่ปลอดภัยดูเก่ากว่าองค์ในตำราอีกนะเก่ากว่าองค์ในรูปอีกนะเห็นไหมในหนังสือนะครับเห็นไหม นะครับ นี่หนังสือยุคเก่านะโอ้โหดูดิ เนี่ย เก่ามากหนังสือนี่นะน่าจะโอ้โห ผมว่าน่าจะ เป็นหนังสือยุคแบบ ต้องมี 30-40 ปีนะหนังสือแบบนี้นะครับ นะฮะ หายากอะเล่มนี้ผมก็ห่วงเหมือนกันเนาะนะครับ กว่าจะได้มาก็แลกพระไปหลายองค์นะ <laughs> โอ้โห ดูนะครับ FC ปึ๊กปักนะครับพิมพ์นิยม B นะครับองค์นี้ไม่ได้อยากขายนะ เจตนาลงโชว์หรือว่าแบบ แบ่งปันให้ FC ได้ชมกันมากกว่าเนาะ นะครับแต่ถ้าใครสนใจนะ จริงๆผมเปิดหลายตังค์นะแต่เฉพาะ FC เนี่ยผมเปิด 90,000 แล้วกันนะ 95,000 นะ เอาเลขสวยๆ 99,000 แล้วกันเนาะนะครับใครฟิตใครอยากได้จริงๆก็ทักมาคุยได้ต่อรองเอานะครับ แต่ผมไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจจะขายตรงนี้ค่อนข้างเสียดายนะครับ แต่ดูว่าถ้าใคร นะมีคนสู้ราคาก็ นะ คงไม่มีใครสู้หรอกครับผมก็เปิดไปงั้นนะครับ เผื่อมีคนสู้ถ้าไม่มีคนสู้ผมก็เก็บไว้ใช้นะครับผมชอบส่วนตัวนะส่วนตัวผมดูแท้นะครับพระองค์นี้นะ ใครดูยังไงไม่รู้นะครับ นะเปิดเล่นๆเดี๋ยวส่องแล้วไม่เปิดเดี๋ยว FC ก็ทักมาถามอีกเนาะทำไมไม่เปิดราคายังไงนะเดี๋ยวจะหาว่า นะเดี๋ยวจะหาว่ามาส่องให้ดูแล้วไม่เปิดราคายิง <laughs> หาว่ายิงเนาะนะครับ ก็เปิดนะเปิด 99,000 แล้วกันเนาะนะคงไม่มีใครเช่าหรอกครับนะคงไม่มีใครซื้อหรอก นะครับผมก็เปิดตามมารยาทเนาะเดี๋ยวจะหาว่ายิงนะครับเห็นไหมดูความเก่าดูสนิมนะครับเห็นไหมโอ้โหแห้งนะครับ ไม่ค่อยเจอนะพระเก่าแบบนี้และได้พิมพ์แบบ 100% นะครับเห็นไหม คือพระเนี่ยมันจะถูกชะตาจะรักกันก็มันไม่กี่องค์นะครับตรงนี้ถือว่าผมค่อนข้างรักนะครับ ค่อนข้างหวงดูสนิมความเก่าเนี่ย นะครับ เห็นไหม โอ้พระสวยมากนะครับ จมูกในโหโด่งปึ๊กเลยนะ จมูกใหญ่โด่งนะฮะคือเก่าทุกสัดส่วนเก่าทุกอนูเนื้อนะครับ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะ บรรยายด้วยภาพแล้วกันเนาะ เก่าทุกอนูเนื้อนะครับทุกจุดนะครับเก่าหมดนะครับ พระแบบนี้ไม่ได้แกล้งเก่าแน่นอนนะแห้งนะฮะ คือแกล้งเก่าไม่ได้นะแกล้งเก่ามันจะต้องมีจุดที่ว่ามันไม่เก่าเนาะอันนี้มันเก่าธรรมชาติดูบนหัวนะครับ โอ้โหดูนะ ครับพระนี้แจ้งเกิดได้ในมืออยู่ที่มือนะ ผมก็นะก็แค่พ่อค้าไม่ใช่เซียนเนาะ นะเผื่อคนฟิตนะ ผมเปิด 99,000 นะครับ นะเปิดไม่ได้หวังจะขายหรอกนะ แต่ถ้ามีคนสู้ผมก็นะก็แบ่งได้นะ 99,000 นะ ทักมาคุยกันได้นะครับดูเนื้อดิโหเป็นเสี้ยนหมดแล้วนะ แห้งจริงๆนะครับ อยากจะส่องให้เป็นชั่วโมงเลยนะ ดูดิ ดูก้นนะตะไบโอ้โห ใบหยาบแต่ล้มหมดแล้วดูคราบความเก่าคราบเบ้ายังอยู่เลยนะเห็นไหม ปึ๊กจริงๆนะโอ้โห พิมพ์นิยมบีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ มาส่องให้ FC ได้ชมกันเนาะนะครับถือว่าชมกันเล่นๆแล้วกันเนาะไม่ต้องซีเรียสเนาะ นะครับแต่ถ้าใครฟิตจริงๆนะ 99,000 นะครับ ชั่วโมงนี้นะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับราคานี้นะครับ แต่ถ้าเศรษฐกิจดีๆไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะครับ เศรษฐกิจดีๆอย่างน้อยๆก็ต้องมีหลายแสนนะครับแต่ผมไม่ขายถึงล้านหรอกนะครับ เพราะว่า ผมไม่มีลูกค้าที่ซื้อหลักล้านเนาะแต่เคยนะผมเคยขายพิมพ์ขี้ตาสีชายไปแพงสุดก็ 300,000 กว่านะครับ ขายให้เซียนบนพันทิปนี่แหละนะครับ เขาซื้อไปเสร็จเขาก็ไปหลายล้านนะครับผมขายเท่านั้นนะขายไปรู้สึก 380,000 นะครับตรงนั้นนะครับ หลายปีแล้วก่อนโควิดนะครับ 380,000 พิมพ์ขี้ตาสีชาย นะครับ เราขายไม่ประกันไงนะครับก็ เลยขายหลักล้านไม่ได้เนาะนะ ขายหลักล้านต้องประกันนะครับนะไม่งั้นไม่มีใครซื้อเนาะ โอเคนะครับ ฝากให้ชมกันเนาะนะครับ ฝากติชมกันเนาะนะครับ ลองดูครับ ทักมาคุยกันได้เนาะนะครับไม่ห่วงทักมาคุยกันได้นะ ลองดูนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ